สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ คอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ sportpool นะครับ วันนี้ครับวันศุกร์ที่ สิบห้า ตุลาคมครับ มาติดตามฟุตบอลลีกกันนะฮะ กลับมาเป็นบอลสโมสรเหมือนเดิมแล้วนะครับ ผมจะเลือกมาหนึ่งคู่ครับ เป็นเกมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบกับเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับ ก็จะเลือกคู่นี้มาวิจารณ์กัน ก่อนอื่นเลยครับสำหรับใครที่อยากติดตาม ทีเด็ดของผมเพิ่มเติมนะฮะ ก็ แอดไลน์เข้ามานะครับที่ แอท แปดแปด sunny นะครับ พิมพ์ แปดแปด S U N N Y แล้วใส่แอดนำหน้า พอแอดมาแล้วสมัครกับเว็บ MM88NEW ครับ นี่คือช่องทางง่ายๆนะครับ ที่ทำให้คุณได้ ทั้งตัวเบอร์ตองแล้วก็ตัวอื่นนะครับ คัดแจกเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจทุกวันนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคุณก็จะได้เว็บดีๆไว้ใช้งานด้วยนะครับ ที่นี่เป็นเว็บที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมัครตอนนี้บอกมาจากคลิปของซันนี่ครับ คุณจะได้เครดิตเงินเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทนะครับ เอาไปลงทุนได้ฟรีหนึ่งชุดนะครับ ก็ รับรองเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ แอดไลน์เข้ามาที่ แอท แปดแปด sunny นะครับ ผมเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับไปกันที่ The Hawthorns นะครับ West Bromwich นะครับ เปิดบ้านเจอกับ เบอร์มิงแฮมนะครับ West Brom เนี่ยตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงครับ ถ้าเกิดวันนี้พวกเขาชนะนะครับ จะแซงบอร์นมัธขึ้นไปนำ แบบชั่วคราวก่อนนะครับ ก็ ตัวผู้เล่นนะครับ ก็ถือว่าเหนือกว่าครับ โดยเฉพาะในแนวรุกอะที่มีอย่าง คัลลัมโรบินสันนะครับ กองหน้าที่เพิ่งยิงแฮตทริกกับทีมชาติไอร์แลนด์มานะครับ หรือว่าคาร์ลันแกรนต์นะครับ แมตต์ฟิลลิปส์อะไรพวกนี้นะครับ นี่คือแนวรุกของ The Baggies นะครับ คุมทีมโดยวาเลเรียงอิสมาเอลนะครับกุนซือฝีมือดีที่ โยกมาจากเบิร์นอ่าโยกมาจากบาร์นสลีย์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ส่วนเบอร์มิงแฮมนะครับ ตอนนี้ กุนซือคือลีโบเยอร์นะครับ กำลังเป๋เลยฮะ แพ้มา สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดนะครับ แต่ว่าการพักเบรกทีมชาติถือว่าเป็นระฆังที่ช่วยชีวิตพวกเขานะครับ ผมมองว่าจากที่กำลังเมาหมัดมาจริงๆแล้วเบอร์มิงแฮมศักยภาพในทีมถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ผมชอบ สาม ตัวรุกอะเบอร์มิงแฮมมีทรอยดีนี่นะครับสกอตโฮแกนรวมไปถึงทาฮิตชองเด็กจากแมนยูเต็ดที่ยืมมานะครับ เอ่อน่าจะ เล่นแบบมารับแล้วก็รอโต้นะครับ ผมว่าการพักเบรกทีมชาติไปได้เตรียมตัวกันได้อะไรกัน แล้วเนี่ย เชื่อว่าน่าน่าจะโอเคขึ้นแล้วก็ ตัวที่ไปเล่นทีมชาติเนี่ย ก็แทบไม่มีเลยนะสำหรับเบอร์มิงแฮมถือว่าสดเต็มที่ เกมนี้นะครับเรทเอาเวสต์บรอมต่อหนึ่งลูกนะครับผมผมมองว่าจะเป็นเกมที่ไม่ไม่ได้ง่ายนักนะครับ เพราะว่าเบอร์มิงแฮมมารับลึกแน่นอนนะครับ ก็ ลุ้นทีมตราลูกโลกดีกว่า ผมว่า จังหวะ set piece อะไรเงี้ยมีลุ้นครับ อืมนะฮะถ้าแพ้เต็มที่แค่ลูกเดียวครับ หรือว่ามุมเสมอเป็นไปได้นะครับ คู่นี้ผมชอบเบอร์มิงแฮมครับฝากไว้หนึ่งตัวครับ ขอให้ท่านโชคดีครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ